สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ออสเตรเลียเอาชนะบังกลาเทศ เจ็ด ประตูต่อศูนย์ ญี่ปุ่นเอาชนะเมียนมา ห้า ประตูต่อศูนย์ ฟิลิปปินส์พ่ายเวียดนาม ศูนย์ ประตูต่อสอง เกาหลีใต้เอาชนะสิงคโปร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ ทีมชาติไทยพ่ายจีนไป หนึ่ง ประตูต่อสอง มาเลเซียเอาชนะคีร์กิสถานไป สี่ ประตูต่อสาม ทาจิกิสถานเสมอจอร์แดนไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เลบานอนเสมอปาเลสไตน์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ เติร์กเมนิสถานพ่ายอุซเบกิสถาน หนึ่ง ประตูต่อสาม อิหร่านเอาชนะฮ่องกงไป สี่ ประตูต่อศูนย์ อิรักเอาชนะอินโดนีเซีย ห้า ประตูต่อหนึ่ง โอมานเอาชนะไต้หวัน สาม ประตูต่อศูนย์ กาตาร์เอาชนะอัฟกานิสถาน แปด ประตูต่อหนึ่ง ยู เอ อี เอาชนะเนปาลไป สี่ ประตูต่อศูนย์ คูเวตพ่ายอินเดีย ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ซาอุดิอาระเบียเอาชนะปากีสถานไป สี่ ประตูต่อศูนย์ ซีเรียเอาชนะเกาหลีเหนือไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และเยเมนพ่ายกับด้านบาเรนไป ศูนย์ ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก รอบแบ่งกลุ่ม เอสโตเนียพ่ายออสเตรียไป ศูนย์ ประตูต่อสอง ไซปรัสพ่ายสเปน หนึ่ง ประตูต่อสาม จอร์เจียเสมอสกอตแลนด์ สอง ประตูต่อสอง อาเซอร์ไบจานเอาชนะสวีเดน สาม ประตูต่อศูนย์ บัลแกเรียเสมอฮังการีไป สอง ประตูต่อสอง มอนเตเนโกรเอาชนะลิทัวเนีย สอง ประตูต่อศูนย์ สโลวาเกียเอาชนะไอร์แลนด์ สี่ ประตูต่อสอง ลักเซมเบิร์กเอาชนะบอสเนีย สี่ ประตูต่อหนึ่ง ลิเตนสไตน์พ่ายโปรตุเกส ศูนย์ ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ นอร์เวย์เอาชนะหมู่เกาะแฟโรไป สอง ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลคอนคาเคฟเนชั่นลีก หมู่เกาะบริติชเวอร์จินพ่ายกับด้านโดมินิกาไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ผลฟุตบอล ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์ยุโรปรอบคัดเลือก มาซิโดเนียเหนือพ่ายกับด้านจอร์เจียไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง กรีซเอาชนะหมู่เกาะแฟโรไป สาม ประตูต่อศูนย์ มอนตาพ่ายคาซัคสถานไป ศูนย์ ประตูต่อสอง ซานมาริโนพ่ายอิตาลีไป ศูนย์ ประตูต่อเจ็ด เวลส์เอาชนะไอร์แลนด์ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และเนเธอร์แลนด์นะครับ เอาชนะยิบรอลตาร์ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสร โคโลโคโลนะครับ เสมอริเวอร์เพลทไป สอง ประตูต่อสอง มายอร์กาเอาชนะบาวิสตาไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง ชาลเก้ศูนย์สี่เสมอโปโลเอนเดนไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ลาฟินนะครับ เอาชนะ กียอนนะครับไป สาม ประตูต่อ สอง แฮร์ธ่าเบอร์ลินเอาชนะอันกิสนิคอนะครับไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ แวร์เดอร์เมเมนพ่ายฮันซ่ารอสต็อกไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง คาสคูพ่ายฮูมนะครับไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง สตุตการ์ดเอาชนะเดินแบกไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ เอาบวกเอาชนะยานเลเกนสเบิร์กไป ห้า ประตูต่อ สอง โดนเด่นนะครับพ่ายกับด้านออสเตรียลุสเตนัวไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม เลนดอฟอันทัดนะครับเอาชนะวาดูตไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง และออสเตรียเวียนนาเอาชนะซังโพเทนไป สาม ประตูต่อ สอง โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ